สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับแม่หง แม่หงงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกถูกเลขเจ็ดเก้า มื้อนี้ เรา เราก็ฝันให้ฟัง เรากะเช่าตุ้มไป เช่าเหรียญไป กะ เราสิสิว่าจังได๋ล่ะ คือความฝันของเราครับ ฝันยามใดก็เรากับบ่พ้นแต่ในวัง ในราชวงศ์ มื้อนี้แล้วก็ฝันเห็นพระองค์ท่านรอสิบ ฝันบ่ยาวดอก ฝันสั้นๆครับ แกก็เหมือนเดิมครับ บ่ฮู้สิอธิบายจังได๋ล่ะเนาะครับ คนเฮาก็ฝันจำเจครับ ฝันแต่เรื่องเก่าๆ คิดจังซั่นล่ะ แต่น้อยคนครับที่ว่าจะฝันแล้วแล้วได้โชคเนาะ แต่ว่าแกครับก็ฝันแล้วก็ได้โชคถูกเลขกับบ่อยเหมือนกัน มื้อนี้ผมได้คุยกับแม่หงและก็หลายคนครับ ก็เคยได้ยินชื่อของแกเนาะ แกอยู่อุบลครับ แต่ว่าแก ไปอยู่ ภาคเหนือ นะครับ ซุมื้อนี้ แกก็ ถูกเลขบ้าง ไม่ถูกเลขบ้าง ฝันบ้าง แต่ว่าฝันส่วนใหญ่ครับ จะฝันเกี่ยวกับอ่า ราชวงศ์ ขออนุญาตเล่าความฝันครับ ฝันสั้นๆ แม่หงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นรถคันหนึ่ง รถเก๋ง แล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้าน คนหนึ่ง แล้ว มีคนอ่ะมาเปิดประตู แล้วมีคนลงมา ซึ่งแม่หงไม่คิด บ่ฮู้ว่าเป็นไผเพราะว่ามันระยะใกล้เนาะมันไกลแกก็ดูไม่ออก ผู้ชายคนนั้น ลงจากรถ แม่หงอยากฮู้ว่าเป็นไผแล้วก็ย่างเข้าไปใกล้ไปใกล้ ถึงได้เห็นว่า เป็นพระองค์ท่านคือในหลวงรอสิบลงจากรถ พอลงจากรถเสร็จปุ๊บ ในหลวงก็เดินเข้าบ้าน หลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านไม้เรือนไทย อย่างงามเลย แต่ในความฝันคือไม่รู้ว่าเป็นบ้านใคร แล้วก็เรื่องจริง ก็ไม่มีบ้านนั้นด้วยซ้ำ เราบ่ฮู้ว่าในฝันนี่คือบ่ฮู้ว่าอยู่ไส แม่หงเราเห็นเราก็ยกมือไหว้ ความที่ว่าอยากรู้ว่า พระองค์ท่าน เรามาหยังน้อ อีกในความสำคัญคือแม่หงคือ เราอยากเข้าไป ใกล้ๆพระองค์และก็อยากเข้าไปให้เห็นกับตาใกล้ๆแล้วอยาก ไปกราบพระองค์ท่านเราก็เลยเข้าไปใกล้ครับย่างเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็ไปเห็น คือมันเป็นบ้านเรือนไทยครับบ้านสองชั้นสวยมากแล้วก็มีทางเข้า เล็กๆประตู ซึ่งมันมีเลขที่บ้านหลังนั้นอยู่ แล้วแกก็มองเลขที่บ้านไม่ออก มันเป็นภาษายังครับผมแต่ว่ามันเป็นเลขที่บ้านนะแต่แกก็มองไม่ออก แล้วจู่ๆแป๊บเดียว พระองค์ท่านในหลวงรอสิบ เดินมาแล้วก็ ขึ้นรถ แล้วก็ขับไป แม่หงก็ก้มลงกราบร้องไห้ เล่าห้องไห้เสียใจครับก็คือ ยังไม่ได้เข้าไปใกล้ๆพระองค์ท่านยังไม่ได้เข้าไปกราบพระองค์ท่าน แม่หงก็เราก็เสียใจครับเสียใจร้องไห้ แล้วแค่ อยากเข้าไปให้ไกลนะในความฝันแล้วก็มองดูเลขที่บ้านหลังนั้นคือมันมองมองไม่ชัดไม่รู้ว่าเลขที่บ้านเลขที่อะไร มันเป็นภาษาอย่างกับหูแล้วก็เลย มองเลขที่บ้านไม่เห็น นั่นแหละครับคือความฝัน ฝันงูนี้ครับ ก็เลยแล้วก็เลยให้บอกเมื่อกี้ผมก็เลยบอกยากนะว่าแกจะฝันลักษณะแบบไหนว่าส่วนหลายครับ แกก็จะเห็นตัวเลขนะแม่หงจะเห็นตัวเลขเห็นเลขทะเบียนรถบ้างแต่งวดนี้คือฝันเห็นพระองค์ท่านรอสิบ นั่งรถมาแต่ไม่เห็นทะเบียนรถแล้วพระองค์ท่าน เสด็จเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วเลขที่บ้าน ก็ไม่เห็น สองอย่างครับ เลขรถก็บ่เห็น เลขที่บ้าน ก็ไม่เห็น เราก็เลยอธิบาย บ่ฮู้จะอธิบายอย่างไรสินะปกติแกจะเห็นตัวเลขแต่งวดนี้คือไม่เห็นตัวเลข หรือว่าจะมาเลขของพระองค์ท่าน จะมารหัสพระองค์ท่าน เก้าศูนย์สี่หรือเก้าหนึ่งศูนย์ หรือจะมาอายุพระองค์ท่านสองสี่เก้าห้า ปีนี้ก็พระองค์ท่านเจ็ดสิบสามพรรษา นี่คือตัวเลขถ้าหากว่าตัวเลขที่ว่าเกี่ยวกับพระองค์ท่านไหน หรือจะมาสองแปด นะครับ ก็เลยอธิบายยากหน่อยนึงครับ เหมือนบ่แม่นว่าผมอธิบายยากไหนคือแม่หงแกก็อธิบายยากนิดนึงเพราะว่าปกติเวลาเราฝันเราจะเห็นตัวเลขเราจะบอกชัดเจน ไปนั่นเห็นตัวเลขไปเห็นตัวเลขแต่ในความฝันครั้งนี้คือ เห็นพระองค์ท่านนั่งรถ เห็นพระองค์ท่านเสด็จเข้าไปในบ้านแต่ทั้งรถทั้งบ้านไม่มีตัวเลข แสดงว่า อาจจะไม่ชัดเจนบ้านอาจจะไม่ชัดเจนรถแต่ตัวเลขอาจจะมาในเลขเกี่ยวกับพระองค์ท่าน ก็เป็นไปได้ เก้า ศูนย์สี่ เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็สองสี่เก้าห้า ปีนี้ก็พระองค์ท่านเจ็ดสิบสามครับ นะครับลองพิจารณากันได้ ถ้าหากว่าให้ตีเป็นเลขอื่นคงจะไม่ใช่แหละเพราะว่าบ้านไม่มีเลขที่ รถไม่มีเลขที่ทั้งๆที่ว่าแม่หงแกก็เดินเข้าไปใกล้เห็นเลขที่บ้านนะแต่แกมอง อ่านภาษาเขาไม่รู้เรื่องว่าเป็นภาษาอย่างไรบ่ฮู้ แล้วก็มันแนมบ่ชัดแล้วก็เลขรถ ก็ไม่เห็น แสดงว่าตัวเลขน่าจะไม่เกี่ยวกับบ้านไม่เกี่ยวกับรถน่าจะเกี่ยวกับพระองค์ท่านมากกว่า ตอนแรกผมก็บอกกับเราแบบก็ก็บอกกึกกักเหมือนกันเช่นเดียวกันครับบางคนอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจเนาะอันนี้คือผมพูดรายละเอียดแบบ ชัดๆช้าๆให้ทุกคนอธิบายนะอธิบายแบบให้ทุกคนเข้าใจ ประมาณนั้นครับ แกก็ทักมา พูดให้ผมฟังประมาณนั้นนะครับแกก็อยากเล่าให้ฟังสิครับเพราะว่าที่ผ่านมาแกก็เล่าความฝันลักษณะประมาณเนี่ย บ่อยครับบ่อยแต่ครั้งนี้แปลกครั้งนี้แปลก อาจจะมาแบบตรงๆก็ได้เนาะอาจจะมาเลขใดเลขหนึ่งก็ได้ แต่จะให้ตีเป็นเลขอื่นก็คงไม่ได้แหละ นะเพราะว่ามันมันมีตัวเลขเอาเลขของพระองค์ท่านไปลองพิจารณากันเลยครับแต่ส่วนใหญ่ครับแม่หงแกก็เคยฝันแม่นนะ หลายคนครับที่ว่าติดตาม ความฝันของแม่หงจะรู้ว่า หลายงวดครับ แกฝันเลขเข้าน่ะห้างวดติดเลยนะครับห้างวดติดแต่สักพักหลังนึงครับแกก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังเท่าไหร่ แต่แกก็แอบถือเลข ดุเหมือนกันครับ งวดที่ว่า งวดก่อนงวดนั้นแกก็ถูกเลขแต่ว่าแกก็ไม่เล่าให้ฟังแต่งวดนี้ครับแกถูกเลขเจ็ดเก้าแกก็เอามาเล่าให้ฟังเหตุผลก็คือแกอยากได้ ปฏิทินหลวงปู่แกอยากเอาไปแบบ ได้รูปแกจะได้รูปของหลวงปู่นะแกก็เลยอยากได้ปฏิทินแกก็เลยเสาเหรียญไปตอนแรก งวดก่อนน่ะ แกทักมาตั้งแต่งวดก่อนครับแต่แกไม่ทักมาเพราะว่าแก ไม่ได้ฝันแต่แกก็ซื้อถูกเลขเจ็ดเก้า งวดนี้ แกอยากได้ ปฏิทินสองเล่มแกก็เซาเหรียญผมไปสองเหรียญ กราบขอบพระคุณแม่หงหลายๆครับ ที่ว่าเราทักความฝันเราฝันฟังมาก็หลายปีแล้วครับแต่ก็งวดนี้ก็ขอให้แม่ถูกเลข ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนครับที่ว่าเช่าเหรียญไปหรือว่าที่คนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ถูก ลอตเตอรี่ ทุกคนนะครับเนาะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด